ใกล้เกษียณแล้วเพื่อนๆวางแผนว่าจะทำอะไรกันบ้างคะ ส่วนเราจะกลับบ้านเกิดไปใช้ชีวิตกันสองคนตายายค่ะ ขุดโคกหนองน้ำบ้านสวนไว้ได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถึงจะได้กลับไปดูครั้งหนึ่งค่ะ มาค้นพบตัวเองว่าเราอยากอยู่ที่ไหนอยากทำอะไรก็โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ บางครั้งก็แอบท้อเหมือนกันนะคะ ที่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ในวัยที่อ่อนล้า มีคำถามอยู่ในใจว่าเราพร้อมแล้ว แล้วคนที่จะไปกับเราล่ะ เขาพร้อมแล้วหรือยัง วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ กายพร้อมใจพร้อม กินง่ายอยู่ง่ายอยู่ได้ค่ะ ในบ่อก็ปล่อยปลาปล่อยกุ้งไว้แล้วนะคะ ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วย แคนาแล้วก็ต้นพยุงค่ะ รอบๆสระเต็มพื้นที่เลย พื้นที่ตรงนี้ 3 ไร่ 1 งานนะคะ มีบ่อ 2 บ่อค่ะ แล้วก็คลองไส้ไก่ล้อมรอบ ช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ ต้นปีหน้ามาอยู่ก็ค่อยๆทำไปค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกก็เน้นให้ร่มเงาค่ะ เพราะว่าตรงนี้อยู่กลางทุ่งนา อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ แดดก็แรงด้วยค่ะ พื้นที่โคกตรงกลางจะสร้างกระท่อมตายายนะคะ รอบๆก็จะเป็นแปลงดอกไม้แล้วก็แปลงผักค่ะ เราชอบปลูกผักค่ะ เรามาอยู่ที่นี่ก็จะมีแมวมาด้วยนะคะ 7 ตัวค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะให้น้องอยู่ตรงไหนดี ถ้าเขามาอยู่ที่นี่คงต้องอยู่ในกรงตลอด คงจะปล่อยเขาไว้ข้างนอกไม่ได้ค่ะ ห่วงที่สุดก็เรื่องน้องแมวนี่แหละค่ะ